มีอะไรฝาก เอฟ ซี คะวันนี้
วันนี้มีเลขหกตัวเดียว
ตัวเดียวเองเหรอ
มั่นใจใช่มั่นใจ เดี๋ยวรู้กันโค้งสุดท้าย
สามตัวเนี่ยงวดที่แล้วนี่ถ้า
สามตัว เดี๋ยวงวดนี้งวดนี้อาจจะปังสามตัวได้งวดนี้
โหหกเป็นเก้านะ แน่ใจ
มั่นใจอยู่นะ มั่นใจอยู่
โอ้
<laughs>
อยากจะให้ทุกคนทุกท่านนะครับในที่นี้ที่ได้รับ โครงการอุ่นไอคลายหนาวจากคณะสายบุญ SURINTV จากสมาคมอัสดินและสมาคมสุรินนิวนะขอบอกขอบใจขอบคุณทุกท่านทุกคนผู้ใหญ่ใจดีแม่ตาธรรมค้ำจุนโลกนะยิ่งให้ยิ่งได้สายบุญ SURINTV อ้าวทุกคนทุกท่านอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุบุญสำเร็จได้ด้วยการแบ่งปันสาธุ มันใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ
วันนี้สายบุญ SURINTV นะคะเขา
ผมสี่คนได้ฮะ
รวบรวมปัจจัยมา
อ่า
แบ่งปันไออุ่นที่โคราชค่ะพระอาจารย์
เนี่ย
จ้าสาธุมีความสุขความเจริญนะ
แกะดูนะฮะ มันใหญ่จริงนะฮะหกฟุตนะฮะนะวันนี้ผมได้นิมนต์
กิจการเจริญ
คณะสงฆ์เก้ารูปนะมา พาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณน้านะคุณลุงคุณป้านะวันนี้เราจะร่วมกันสวดมนต์ร่วมกันนั่งสมาธิเพื่อรวบรวมพลัง รวบรวมพลังจิตรวบรวมพลังใจนะครับเพื่อส่ง ให้กับองค์พานะครับองค์พาท่านป่วยอยู่นะวันนี้ก็อยากจะขอพลังจาก คนโคราชนั่นแหละ ขอพลังจากทุกๆคนนะส่งพลังส่งแรงใจให้องค์พาท่านหายประชวร ให้หายวันให้หายคืนนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นการ มอบผ้าห่มกับโครงการอุ่นใจใคร โดยคณะสายบุญ SURINTV สมาคมอัศดินก็สมาคมสุรินทร์นะครับนะเดี๋ยวมีปิ้งย่างกินกันวันที่เจ็ด
จ้า หายหนาวเลย
วันที่เจ็ดนะ
ท่านรวยรวยนะ
ถ้ามีโอกาสเราจะแบ่งปันอีกนะฮะโดยปาพันนะเราจะมีเทกระจาดนะผมจะจัดโครงการเทกระจาดเป็นถุงปันสุขฮะวันที่แปด แล้ววันคืนวันที่เจ็ดจะมีคอนเสิร์ตนะเชิญบ้านน้องขาม
กระโท
เสื้อกันหนาว
หนาว
ก
ก็ไม่เอามา
แล้ว
หมู่สี่
เดี๋ยวจะ
เอาห่มผ้า
นางนก
ผ้าห่ม
ให้หน่อย
น้อยนอกกระโทก
อุ่นไอคลายหนาวนะเป็นผ้าห่ม ขนาดหกฟุตนะแต่ถ้าห่มสี่คนก็ไม่ว่ากันเนอะ <laughs> อ่าโอเค บ้านน้องไผ่เรียบร้อยแล้วนะ ได้แล้วปรบมืออนุโมทนา อ่ะ ครับ อ่ะทางนี้ด้วยเห็นไหมน้องคำน้อยด้วยใช่ไหมฮะ อ่ะต่อไปครับ ตู้ไปส่งรถกระบะไปส่งอยู่เนาะ
แรกนะคะชื่อนายช่วยเพชรกระโทกนะคะ
อ่าไหนช่วยมาทางนี้
หมู่ห้า นายธรรม สุพเนา หมู่แปด นายประทีปคงพเนาหมู่แปด นายมั่งเพชรการหมู่ห้า นางบุญทานกระโทงหมู่เจ็ด
เป็นไงคะอุ่นไหม
อุ่นค่ะ
อ่า <laughs> หายหนาวเลย
อ่า
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมนะหนองไผ่น้อย
ค่ะ ตอนเก็บนี่ช่วยเก็บได้
ไปเลยไปเลย
เดินทางปลอดภัยนะคะ
แป้งหนาวแล้ว
น้องขามไกลสุดนะคะนี่ เป็นยังไง วันนี้ดีใจบอวันนี้ดีใจบอ
ดีใจดีใจดีใจลูกหลานเฮ็ดแบบนี้เด้อดูดูเด้อ
เดี๋ยวดูดูเด้อโอ้ยหนาวแห้งหนาวแห้ง โอ้โหเนี่ย โอ้เก่งจังเลย มาได้เฉยเลย
หนาวมาสามวันแล้ว
ถวายน้ำปานะนะคะ
ท่านพระครู เริญพรญาติโยม โดยท่าน โยมโจ้แล้วก็คุณโยม
ทิปูชยามา สังฆังนะมา
ธัมมังสรณังกา มิตุติยามปิสังฆังสรณังกาจามิเมตุธัมโมจะโจโยวิยตาสสะตุตาเสสิโลกาสวิสุทธิ นิยานิโกตัมมตระตาเสวเตนิตนโมตาสวะตุตยาสปินโมเตกวายมโจมาจุดปันติตานันจะเสวนาปัวจาจะปัวจนิยา แผ่บุญกุศลบารมีที่เราทั้งหลายได้ร่วมกัน ได้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะสวด เจริญพระพุทธมนต์สวดพุทธงคปริตได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พระองค์ท่านพระองค์ท่านก็จะได้หายจากแรงหายจากประชวรสืบต่อไป ติ โพจังเคตาสเตสยิเตสตังอภินันเอเตนะสัจวาเจนะสติตังมากังตกิเลสาวปาตานุปาติตัมมตัง นะสัจวาเจนะติปินัน เนเอเตนะสัจวาเทนะโสติเตโหตุสัตโตจนดาเตเลนะตาติเตโหตุสัมปตาปเยนะเตจะอาปา ตัมปิมเหตินัง ติตัมมตังเอเตนะสัจ อนุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนิมิตามนาปสกุณาสสะโต ทิโห ตุ เอาโยม เอาโยมหลับตา เจริญจิตตภาวนาพระสงฆ์ด้วยนะครับก็ขอนิมนต์ เราต้องแผ่เมตตาให้ตนเองเสียก่อน เมื่อเรามีเมตตา เพียบพร้อมแล้ว เราก็สามารถที่จะแผ่เมตตาให้คนอื่นได้ เปรียบเสมือนเรามีศีล โยมได้รักษาศีลสามัญญุตามีศีลเสมอกันแล้ว เหมือนกับโยมมีเงินมีทอง เต็มเปี่ยมแล้วสามารถที่จะหยิบยืมให้คนอื่นได้ก็เหมือนกับเราแผ่เมตตา เรามีเมตตาในตัวเอง แล้วเราก็สามารถแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ต่างๆได้ต่อไป ก็ให้แผ่เมตตาแก่กับตนเองค่อยว่าตามอาตมานะโยมนะ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
นิทุกโขโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจาก
อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความเดือดร้อน อานีโคโหมิสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ ทั้งหมดทั้งสิ้น
กันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวลาโหนตุ
เวลาหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยา รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ ที่มีความสุข ขอที่เกิดเป็นชราพุทธะ ที่เกิดกัน คนเคยร่วมงานกันทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ถวายร่มนะคะ จะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
พิธี จะ มอบในส่วนของผ้าห่มนะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบผืนที่โคราชนะครับในส่วนที่สุรินทร์ เรา ที่เขาติดตามผ่าน YouTube ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศรวมไปถึงคณะกรรมการในส่วนของสมาคมอัศดินด้วยแล้วก็ในส่วนของสมาคม สุรินทร์นิวด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะใครเป็นปีใหม่ด้วยก็แล้วกันนะฮะถึงว่ามัน ไม่มากมายอะไรแต่ว่าเต็มใจที่จะให้นะครับบิน เจ เค เอ็น สิบแปด Nation ช่องเจ็ดช่องสามนะฮะก็อยู่เบื้องหลังข่าวนะครับวันนี้เราได้มาก่อสร้างที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้อัสดินนะครับเครื่องผลิตออกซิเจน เครื่องดูดเสมหะเตียงนะครับ wheelchair รวมไปถึง walker อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จำเป็นเนาะใครที่ต้องการอยากจะหยิบจะยืมก็มาติดต่อได้ที่ศูนย์การเรียนรู้อัสดินแล้วก็สมาคมอัสดินนะครับในส่วนของวันที่ ยี่สิบสอง ท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับก็จะอ่ะมาแล้วมารับน้ำครับมารับน้ำน้ำชากาแฟจากอัสดินคาเฟ่นะครับโดยมีคณะสายบุญ SURINTV จากทั่วประเทศจากทั่วโลก support นะผู้ใหญ่ใจดีมา support เอาเดินมารับได้เลยฮะเด็กๆที่เตะฟุตบอลเด็กๆที่เตะฟุตบอลมาเอาน้ำด้วยนะลูกวันนี้มีกาแฟบุญมาแจกนะลูกนะเอาไปดื่มไปกินแล้ววิ่งมาวิ่งมา ทิวได้เลยข้าวเหนียวหมูปิ้งก็มีนะครับครับวันนี้ก็บรรยากาศดีร่มที่นี่
ช่วงปีใหม่
ช่วยปีใหม่ อ่าช่วยเอาการประสานงาน
ครับผมเป็นไอ้ผู้ที่อบตและเวชกรฉุกเฉินของอบตศรีสุขนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด หก สามครับ ติดต่อได้ครับทั้งเบิ้มครับเบิ้ม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ เก้า สองครับ
ยินดีช่วยเหลือ
ครับยินดีช่วยเหลือทุกท่านในเขตตำบลของเราและใกล้เคียงครับ
กูรูเรามาด้วยนะงวดที่แล้วที่ประกอบให้หนึ่งสี่หนึ่งสี่ก็ออกล่างนะให้ทั้งบนทั้งล่างนะก็ผมทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะครับมันก็งวดที่แล้ว
กาแฟมันก็ มีบริการ
อ่าเดี๋ยวมาฟังเพลงขั้นเวลากันก่อนนะครับเนาะ
มีข้าวเหนียว
อันนี้น้ำอ้อยค่ะ
ต้องขอบคุณคนนี้นะคะคนทอดหมู บรรยากาศ นะคะ ใช่ค่ะ
ข้าวอยู่นะ